ค่ะ
เหรอครับ
<laughs> คือมันมีมันมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แม่เสียนะคะแม่เป็นมะเร็งแล้วตอนนั้นอ่ะ ก็คิดว่าตอนนั้นก็เศร้าแต่พอเขียนออกมาด้วยลักษณะที่ แบบนี้มันมันทำให้เศร้าไม่ได้เพราะอย่างนี้มัน มันเป็นลักษณะของวิธีการของการ์ตูนใช่ไหมคะแล้วการที่มันยืดย่อขยายใบหน้ามันมันกลายเป็นเรื่องตลกไปอะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับแล้วจากงาน ในแนวแบบศิลปะนิพนธ์ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท อย่างเงี้ยครับมันจนถึงปัจจุบันเราเป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ
งานเนี่ยมันมีพัฒนาการแล้วมัน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
เอ่อเนี่ยค่ะก็จะมีชุดตอนหลังที่หลังจากจบปริญญาโทนะคะก็
ครับ
เริ่มมองแบบสภาพแวดแวดล้อมในสังคมเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ อย่างตอนนี้ตอนนั้นเป็นช่วงที่น้ำท่วมอยุธยาค่ะก่อนที่จะท่วมกรุงเทพนะคะ
ครับ
เราก็เดินทางไปเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า <coughs> เราไม่อยากหารูปในอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม
แล้วก็
ความจริงในทีวีก็มีหรือว่าในหนังสือพิมพ์ก็มี
มันมันไม่ได้ค่ะเรื่องรายละเอียดด้วยแล้วก็เป็นมุมมองของคนอื่นด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยใช้เนี่ยค่ะก็เลยเดินทางไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เพื่อนของพ่อเนี่ยเขามีญาติอยู่เขามีญาติเป็นอบตอยู่ที่
ครับ
อยุธยาเขาก็เลยพาพายเรือไปค่ะไปตามหมู่บ้านไปเพราะตอนนั้นไปช่วยเขาเหมือนกันไปช่วยน้ำท่วมไปบริจาคของก็เลยได้ไปพูดคุยได้เห็นได้เห็นสภาพจริงๆของเขาเขาว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างเราก็เพิ่มเอานะคะอย่างอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นบนหลังคาค่ะจริงๆแล้วมันก็มีวิธีการที่ดีกว่านั้นแต่ว่าบางทีเราก็เหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับมองให้เห็นถึงความลำบากจริงๆของเขาอะไรเงี้ยแล้วข้างหลังน้ำที่แปรงฟันกับน้ำที่ ถ่ายลงไปก็อันเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
อันเดียวกันครับ
แต่ว่าความสุขบางทีเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนกับสะท้อนให้เห็นว่าเขาเขาต้องมีความสุขให้ได้ค่ะบนความทุกข์ที่เขามีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ยังหนีไม่พ้นจากเรื่องของความ ความสุขหรือว่าการปรับตัวแม้ว่ามันจะเป็นสภาพที่สะท้อนออกมาว่าเป็นความจริงก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และแนวแบบนี้เคยเขียนภาพพวกล้อการเมืองหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับมีหรือคิดจะเขียนอะไรทำนองนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม อย่างการเมืองมันเป็นเรื่องที่ <tsk> มันค่อนข้างเครียดอะค่ะแล้วหนูคิดว่ามันไม่ขำอะไรเงี้ย
เหรอฮะ
แล้ว <laughs> ไม่ใช่ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แสดงว่ามองว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเดียวที่ไม่สามารถจะทำอะไรให้ขบขันขนาดน้ำท่วมยัง
เคยเคยมีคนถามเยอะมากเลยนะคะว่าทำไมไม่เขียนการเมืองเพราะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็แรงอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูคิดว่าประเทศนี้มันละเอียดอ่อนมากเพราะมันมีความเชื่อที่ต่างกันเยอะแล้วก็มันค่อนข้างแล้วหนูก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นมากค่ะไม่ค่อยอินกับการเมืองค่ะ
ครับ ครับ คือ คือ คือเขียนจากเรื่องของความความจริงคือขนาดไหนภาพอะไรเราก็ต้องไปเห็นจริงแต่การเมืองคือเรารู้อยู่แล้วมันไม่คงไม่ใช่เรื่องที่มีอะไรที่น่าสนุกหรือขบขัน
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เราก็เลยตอบตัวเองว่าเออมันก็คง
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถจะถ่ายทอดออกมาในงานของเราได้
ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งหนูได้เป็นนายกอะไรเงี้ยหนูอาจจะอยากเขียนก็ได้เพราะเรารู้ว่าคนนี้ที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ยแต่ละคนมีบุคลิกหรือว่าความเป็นแต่ละคนยังไงความดีความไม่ดีอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดเยอะอะค่ะ
อ่า อืม อืมก็ ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนะ <laughs> ก็คงอาจจะได้เห็นงาน
<laughs> คงจะได้เป็นค่ะ
ของคุณ ลำพูนะฮะอันนี้เป็นงานเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็คือค่ะปีสองพันสิบเอ็ดค่ะ
เอออันนี้ดูดูเศร้าๆป่ะครับไม่
ค่ะอันอันนี้ค่ะก็คือมันก็ยังไม่ได้เศร้าขนาด
อัน
ที่ที่บอกนะคะเพราะว่าแต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักแม่หนูหรือว่าเป็นคนที่เป็นญาติค่ะคนอันนี้ค่ะ
อ๋อนี่เป็นคุณแม่เหรอครับ อ๋อ ครับ
จริงๆวิธีการบางอย่างนี้มันไม่ได้ใช้กับเรื่องราวได้ทุกอย่างค่ะหนูคิดว่าแบบนั้นนะคะ
ครับ ปัจจุบันนี้คุณลำพูก็เป็นศิลปินอิสระยัง
ค่ะ
มีโอกาสได้แสดงงานอยู่บ้าง
ค่ะก็แสดงงานอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ ในในช่วงที่ เราทำงาน thesis ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยเราคิดไหมครับว่า คนที่มาดูเนี่ยนอกจากนักศึกษาที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานหรือคนรุ่นต่อไปแล้วเนี่ยหรือว่ารุ่นน้องแล้วเนี่ยอาจจะมีคนที่คาดหวังว่ามันจะต้องมีนักสะสมงานหรือว่าใครที่จะต้องติดต่อมันต้องคิดเผื่อถึงตรงนั้นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณลำพูก่อน
เอ่ออันนี้หมายถึงก่อนที่หนู
ตอนทำ thesis เนี่ยครับว่ามันจะมีแบบ
อ๋อ
คนที่มาชอบเรามาปิ๊งงานและอาจจะเห็นเรา ซื้องานตามงานเราอะไรแบบนี้มันต้องข้ามช็อตไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
จริงๆมัน มันก็เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนนะคะที่ที่นักเรียนที่กำลังทำงานศิลปะก็อยากให้มีคนมาซื้อหรือชื่นชมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่หนูไม่ได้คาดหวังว่า มันจะได้การตอบรับที่ดีแบบแบบนี้นะคะหมายถึงว่าตอนนั้นก็คิดว่า แค่ซื้อชิ้นสองชิ้นเราก็ดีใจมากแล้วค่ะ
หรืออาจจะชวนไปเขียนภาพประกอบภาพอะไรแบบนี้ แบบ
เคยค่ะเคยเขียนภาพประกอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็
ยังไงนะคะ
มันมีอิทธิพลต่อการที่เราจะ
อ๋อ
ทำงาน แสดงงาน thesis ของเราไหมครับศิลปะนิพนธ์
อ๋อเออ
หมายถึงว่าเรา ตอนที่เรา เราจะทำงาน thesis เรา ตอนที่จะไปแสดงงานอย่างเงี้ยครับเราคงต้องคิดถึงก่อนตั้งแต่เริ่มไหมว่าเราจะเอางานแบบนี้เหมือนเราสมมติเราทำ มองว่าในอนาคตเราอยากจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าไปอยู่บริษัทไหนอะไรเงี้ยครับเรามีอิทธิพลต่อการที่จะทำผลงานเราให้ออกไปตอบโจทย์ถึง เ, เรื่องของในเชิงพาณิชย์นะครับ
อ๋อจริงๆจะต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ช่างศิลป์แล้วพอเอ็นติดจิตรกรรมอะค่ะ คือหนูไม่เคยมีอาชีพอื่นอยู่ในหัวเลยค่ะก็คือจริงๆหนูอยากทำงานศิลปะตลอดไปแต่ว่าเวลามีคนมาถามอะไรเงี้ย
อืม
เราก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากมันอยู่ที่หลายๆอย่างค่ะอยู่จังหวะชีวิตเราตอบตัวเองยังไม่ได้เลยว่าเราจะเป็นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆสิ่งเดียวที่หนูคิดก็คือสิ่งนี้แหละค่ะแล้วหนูก็ไม่เคยคิดว่างานของหนูจะไปตอบโจทย์ของกับใครหรือสถานที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะหนูคิดว่าหนู
อืม
อยากทำในสิ่งที่หนูรู้สึกแล้วก็อยากทำมันจริงๆไม่ได้นึกไปถึงลูกค้าหรือสถานที่ค่ะ
ครับคุณอิ่มหทัยคงลักษณะเดียวกันวะครับหรือว่ามีการ
คำถามเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำนึงถึงไหมครับว่าตอนคือน้องๆที่มาดูเนี่ยอาจจะคิดถึงงาน thesis ของตัวเองในอนาคตนะครับ
ค่ะ
แล้วคือให้คำแนะนำว่า มันจะต้องคิดไหมว่าเหมือนเป็นโอกาสที่จะโชว์ตัวเองว่า งานเราเจ๋งงานเราดีและมีแนวทางนี้เพื่อที่จะคนมาดูเนี่ยนอกเหนือจากนักศึกษาแล้วก็อาจจะมีคนที่มาสนใจงานของเราจะ
ค่ะ
ติดต่อเราซื้องานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็จะบอกว่าก็ไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะถ้าไม่งั้นคงไม่เลือกวัสดุเป็นเส้นผมตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าแม้กระทั่ง
อืม อืม ครับ
ของชุดปริญญาตรีก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้คิดเรื่องของการเก็บผลงานเลยอะค่ะตัวเองเหมือนกับ
อืม
<laughs> เอาความชอบแล้วก็เอาเอาแนวความคิดเป็นตัวตั้งในการทำงานเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้คิดเรื่องเรื่องการซื้อขายมาก่อนเลย
อืม
เอ่อถ้าจะเริ่มคิดน่าจะเป็นของโปรเจกต์ Hair for Hope มันเป็นอันแรกแล้วก็จะเป็นอันเดียวหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เพราะว่า เอ่อมันเป็นโปรเจกต์เฉพาะอะค่ะ
ครับ
ที่ที่จุดประสงค์มันต่างออกไปจากการทำงานศิลปะที่เคยผ่านมาค่ะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าให้คุณอิ่มหทัยได้แนะนำบรรดานักศึกษานะครับว่า
ค่ะ
การที่จะทำศิลปะนิพนธ์เนี่ยควรจะมีแนวทางทั้งการคิดหรือนำเสนออย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องความคิดและการนำเสนอผลงานเหรอคะ
ครับ
อืมจริงๆ
หรือว่าบทเรียนหรือว่าการตอบโจทย์อาจารย์เพราะต้องทำเพื่อจบนะครับ
อ๋อเกี่ยวกับอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเออ อาจารย์ถามว่ามีผลไหมกับการที่ที่ทำวิทยานิพนธ์ก็มันมีผลต่อการตัดสินใจทั้งเรื่องหัวข้อแล้วก็
ครับ
โปรเซสทั้งหมดของการทำงานเนี่ยมันมันจริงๆแล้วมีผลมากค่ะแต่ว่าเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองแล้วกันนะคะอย่างตอนที่
ครับ
ที่มันจะมีปัญหาก็คือช่วงปริญญาโทเพราะว่าเราเลือกเรียนสาขาศิลปะไทยแต่ตัวงานเรา ทั้งรูปแบบ หรือแนวคิดอะไรเงี้ยมันมันมีความเป็นไทยอยู่แบบ มันไม่ชัดเหมือนเหมือนของเพื่อนๆที่เขาทำกันนะคะ คือจะโดนคำถามที่ว่าเอ๊ะงานมันเป็นแบบ ศิลปะไทยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เออเรา ก็ปรึกษากับอาจารย์ชลูดเพราะว่าเลือกท่านเป็นที่ปรึกษาค่ะ แต่ว่าอาจารย์ชลูดก็พูดมาแบบ <laughs> แบบเราก็ขำท่านด้วยนะคะท่านบอกว่าแล้วมันจะไม่ใช่ได้ยังไงก็เธอเป็นคนไทยหรือเปล่าล่ะแล้วผมเธอก็งอกออกมาจากหัวของคนไทยไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลยบอกว่าเออ นั่นสินะมันมันสุดท้ายมันก็แบบแต่คือท่านก็ตอบเหมือนเหมือนเหมือนอำเราเล่นอะนะคะแต่ว่า เอ่อตอนตอนที่ทำหนังสือวิทยานิพนธ์ก็เลยต้องต้องกลับไปเท้าความถึงความเป็นมาที่เกี่ยวกับประเพณีอะไรบางอย่างที่มันมีเส้นผมเข้ามา
เข้ามาเกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องด้วยเช่น
ครับ
ประเพณีโกนจุกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถามว่ามันมันมันเชื่อมโยงได้ไหมมันก็ได้ในส่วนหนึ่งว่าเอ่อในการอ้างอิงถึงเหมือนกับ ในประเพณีตรงนั้นแล้วพอมันผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึง เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้น ระหว่างพ่อกับกับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะมัน
อืมมัน
มันอยู่ที่วิธีการคิดของเราด้วยเหมือนกันว่าเราจะเชื่อมโยงจุดไหนที่จะเป็นเหตุผลที่ที่ทำให้งานเรามันดูมีน้ำหนักอ่ะ
มันก็มีความเป็นไทยอยู่นะครับ ครับ
จริงๆแล้วมันมีมันสามารถมีทางออกได้อะค่ะ
ครับก็ก็คืออาจจะแนะนำว่า
ค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็
เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นมีความชัดเจนกับกับงานที่เราตั้งใจจะทำก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราแต่เราต้องแบบเหมือนกับยืนยันจุดยืนของเราด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็
ครับ
คืออาจารย์ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนเราเท่านั้นเองแต่ว่าหลักๆแล้วมันคืออยู่ที่เราอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณลำพูล่ะครับ เอ่อแนะนำอะไรให้กับคนที่จะเลือกหัวข้อหรือว่าทำศิลปะนิพนธ์ โดย
จริงๆจริงๆการทำงานนะคะหมายถึงว่าถึงแม้ไม่ใช่ศิลปะนิพนธ์หนูคิดว่าเราควรจะทำงานที่เราคิดว่าเราจะอยู่กับมันได้นานที่สุดอะค่ะ นานที่สุดนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่กับมันไปตลอดแต่ว่ามันคือเรื่องที่ใช่แล้วเราก็คิดต่อทำมันต่อไปได้เยอะที่สุดอะค่ะแล้วแต่ว่าทุกอย่างมันมีวันเส้นอาจจะมีเส้นหรือว่าทำไปได้ทั้งชีวิตก็มันตอบไม่ได้มันอยู่ที่แต่ละคนก็ดังนั้นอยากให้เรื่องเลือกเรื่อง แล้วก็วิธีการแสดงออกที่มันเหมาะกับแต่ละคนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจมันแล้วก็รู้สึกกับมันจริงๆอะค่ะ
ครับและการที่มีพื้นที่แสดงงานนอกรั้วมหาวิทยาลัยเหมือนคล้ายๆกับที่หอศิลป์กทมจัดแบบนี้ครับก็ คิดว่ามันจะมีผลดีอะไรกับแรงบันดาลใจของ นักศึกษาหรือว่านักเรียนที่อยากจะเรียนศิลปะบ้าง
โอ้จริงๆอย่างอย่างเช่นหอศิลป์ต่างๆหรือที่นี่เองอะนะคะมันมีงานที่แบบหมุนเวียนเข้ามาหลากหลายมากค่ะแล้วก็มีงานทุกประเภทให้ดูเลยค่ะเปิดกว้างสุดๆแบบไม่ได้จำกัดแค่ว่ามีเพ้นท์มีพิมพ์มีอะไรเงี้ย ซึ่งหนูว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็แล้วมันมาตั้งอยู่ในใจกลางที่ ทุกคนโคจรมาที่นี่ได้อย่างสะดวกอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆน้องๆมากเลยค่ะ
อืมครับแล้วคุณอิ่มหทัยครับมองว่า เด็กๆที่เข้ามาดูงานของเพื่อนๆนักศึกษาเนี่ยมีแรงบันดาลใจหรืออะไรบ้างครับที่หอศิลป์ก็สนับสนุนให้มี พื้นที่ในลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่ทราบข่าวจากพี่แก่อะค่ะก็ ตื่นเต้นมากที่โหหอศิลป์กรุงเทพมีงาน ศิลปนิพนธ์ ของปริญญาตรีมาแสดงด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรา เราว่ามันเป็นโอกาสที่ดีค่ะคือมันไม่ได้แค่เห็นแค่ในรั้วมหาลัยของตัวเองอะค่ะแต่เห็นของในระดับ
ครับ
ทั่วทั้งประเทศที่แบบเพื่อนๆที่จบรุ่นเดียวกับเราแล้วมีใครมีผลงานอะไรมั่งในปีนั้นคือมันเห็นความเคลื่อนไหวของคลื่นลูกใหม่อะค่ะ
ทั้งประเทศ ครับ
ที่อยู่ในวงการศิลปะ
อืม
ทีเนี้ยก็ ก็ที่คุยกันกับพวกพี่ๆทีมงานแล้วเขาบอกว่าคาดหวังว่าจะมีอยู่ทุกปีอย่างเงี้ย
อืม
อิ่มว่ามันดีมากเลยอะค่ะ
คือมันรวบรวมไม่ใช่มีเฉพาะศิลปากรที่ไหนแต่ไหนมาเท่านั้นมันก็มีทั้งทั้งประเทศเชียงใหม่อะไรต่างๆก็มากันหมดก็เป็นโอกาสดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้า ถ้าพูดกันตามตรงอย่างอย่างเอ่อ thesis ของเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราไม่มีทางจะได้ไปดูของจริงแน่ๆเพราะมันไกลอะไรเงี้ยอย่างของเอ่อมหาลัยมาจากทางภาคใต้หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ดูอะค่ะก็พอมันมีโครงการเนี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าโหมันมันน่าประทับใจค่ะน่าตื่นเต้นด้วย
ไปดู <laughs> ครับ ครับก็หวังว่าเด็กๆที่มาแสดงนะครับก็คงจะได้ มีศิลปินทั้งสองท่านนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับก็อาจจะมีคำถามอะไรกับศิลปินทั้งคุณลำพูคุณอิ่มหทัยไหมครับถ้ามีก็เชิญได้นะครับ เชิญครับ
ใครจะตอบ
พี่อิ่มเชิญพี่อิ่มก่อนก็ได้
เพราะว่าเราว่า เรื่องท้อแท้อันนี้ของเรามีเยอะมาก เพราะว่าเอ่อ อย่างชุดปริญญาตรีที่ทำมันเป็นวัสดุพื้นบ้านใช่ไหมคะเก็บก็ไม่ได้ขายก็ไม่มีคนซื้อตอนนั้นไม่มีใครคือมีมีมีคนเดียวที่ติดต่อมาขอซื้อค่ะ
ครับ
แล้วพอเขาพูดเขาเขาคิดถึงการเก็บผลงานเขาก็
อืม
ปฏิเสธที่จะซื้องานเราเพราะเราก็ตอบไปตามตรงด้วยความซื่อเราบอกว่าก็ไม่น่าจะเก็บได้นาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ตอนนั้นพอเรียนพอพอจบปริญญาตรีแล้วอ่ะก็ไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการซื้อขายนะคะ
อืม
แล้วก็แต่เราพอดีไม่ได้ตั้งเป้าไว้ตรงนั้นเยอะเราก็เลยอ่ะเบนเข็มมาซิคือแบบจะหาทางออกกับตรงนี้ยังไงก็เลยเอา ลองส่งผลงานเข้าประกวดแล้วเพื่อที่จะเอาเอ่อเงินรางวัลตรงนั้นน่ะมาเรียนต่อในระดับปริญญาโทเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้ผลนะคะคือได้รางวัลจริงๆแล้ว เราก็ได้เรียนต่อโทเสร็จแล้วปุ๊บปีแรกปริญญาโทปีแรกก็ยังเป็นวัสดุแบบพื้นบ้านอยู่แต่ว่า เอ่อ เราหมดแรงบันดาลใจหรือความประทับใจกับกับแนวความคิดตรงนั้นไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพอมาในปริญญาโทปีที่สองก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวัสดุเส้นผม ซึ่งตรงเนี้ย มันมันก็มีจุดเปลี่ยนหลายอย่างเพราะว่าตอนที่เริ่มทำโปรเจกต์เส้นผมไปแล้วอ่ะ เอ่ออิ่มได้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสสามเดือนแล้วตอนนั้นน่ะเป็นสามเดือนที่มันก็เข้าเท่ากับหนึ่งภาคหนึ่งเทอมพอดีใช่ไหมคะที่ ที่ไปเรียนก็เลยต้อง drop ไปหนึ่งเทอมแล้วก็ไปเรียน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพอกลับมา ความรู้สึก ที่จะทำงานศิลปะต่อมันเปลี่ยนไปละ เพราะว่าเรามองไม่เห็นความเป็นไปได้ในการที่จะขายผลงานแล้วเลี้ยงตัวเองอะค่ะคือตอนนั้นคิดคิดแบบแคบมาก คิดแค่นี้เองว่าขายผลงานแล้วก็เป็นศิลปิน แล้วก็ พอพอคิดว่าเอองานก็ไม่น่าจะขายได้เพราะมันเป็นเส้นผมก็เลยอยากเป็นดีไซเนอร์ อยากจะเป็นเอออยากไปเรียนออกแบบเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพราะมันใกล้เคียงกับประติมากรรม แล้วเราชอบวัสดุกับกับงานประติมากรรมก็เลยเริ่มไปหาที่เรียนที่ฝรั่งเศสเอาไว้ กลับมาก็ในช่วงหนึ่งปีที่ drop drop เรียนไปอะค่ะคือตอนนั้นเริ่มทำ portfolio จะไปสมัครเรียนแล้วอะค่ะคือเกือบจะไม่ได้กลับมาเรียนที่นี่แล้วก็ไปเรียนภาษาฝรั่งเศส เสร็จแล้วปุ๊บ ด้วยความที่ติดขัดเรื่องเงินที่จะเอา เอาเอ่องานสเก็ตในใน portfolio มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์จริงๆเพื่อจะใส่ลงไปใน portfolio อีกทีแล้วส่งไปสมัครเรียนเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะค่ะคือไม่มีเงินที่จะเอาไปทำตรงนั้นให้เป็นจริงขึ้นมาถ้าไม่งั้นคงแบบ คงคงจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้แล้วอาจจะไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ เอ่อประกอบกับเหตุการณ์ที่คุณพ่อเสียพอดีแล้วเราเลยมานั่งถามตัวเองว่าจริงๆแล้ว คือความตั้งใจจริงๆเราอยากจะทำอะไรกันแน่มันเหมือนกับที่ลำพูพูดว่า เหมือนนักเรียนศิลปะส่วนใหญ่จะตั้งตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากเป็นศิลปินแต่เราไม่กล้าที่จะพูดออกไป ให้คนอื่นรู้ว่าเราอยากเป็นเพราะมันเหมือนกับในขณะที่เราเป็นเด็กอะ คำว่าศิลปินมันห่างไกลตัวมากๆมันห่างไกลมากจนไม่รู้ว่าเราจะเดินไปสู่เส้นทางนั้นไปไปจุดหมายนั้นได้ยังไงอะค่ะก็เลยไม่กล้าพูดแต่ว่าที่กลับมา กลับมาทำศิลปะก็หลังจากคุณพ่อเสียก็เอ่อ เหมือนกับ ได้ทำงานชุดนี้ขึ้นมาค่ะก็เลยเป็นชุดที่ทำให้เราเรียนจบด้วย
มีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
มีแรงบันดาลใจด้วย ใช่ค่ะ
ครับแล้วคุณลำพูล่ะครับท้อไหมครับตอนทำ ศิลปะนิพนธ์
ค่ะตอนทำศิลปะนิพนธ์ มันไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากถ้าคิดไม่ออกอะค่ะมันจะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่ามันจบแล้วอะไรเงี้ยหรือว่านี่คือการสิ้นสุดของงานเราแล้วเพราะว่าตอนนั้น <laughs> ยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราหาข้อมูลแค่ใกล้ตัวหมดเลยเพื่อนหยิบคนนู้นคนนี้มาเลยยังไม่เคยออกไปข้างนอกเลยค่ะมันก็เลยคิดได้แค่นั้นว่าเออแต่พอเรามาเรียนเอ่อแล้วแล้วมันประกอบกับตอนที่แสดงแสดงวิทยานิศิลปนิพนธ์นะคะ
ครับ ครับ
นิทรรศการนะคะเราขายงานไม่ได้ซึ่งเราตั้งถูกมาก ตั้งถูกมากกว่าคนที่ขายได้เราก็เลยตัดใจแล้วว่าเออแสดงว่างานเราแบบมันก็ไม่ใช่คนไม่ชอบแน่นอนมันเป็นคงแบบ มันมันไม่ใช่งานที่เขาจะไปสะสมกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นนะคะ
หมายถึงขั้นตอนในการทำเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาให้เวลานานไหมครับในการทำศิลปะนิพนธ์
ขั้น ศิลปนิพนธ์เอ่อสี่เดือนค่ะ
ปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
คำถามคืออาจจะมีความรู้สึกสี่เดือนนั้นเราท้อหรือว่าทำแล้วมันจะ ยังไงไหมครับเราต้องจัดการกับความที่
ก็
มีอุปสรรค
อืม
อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องของใจใจมันก็คงจะอยากให้จบแต่ว่าบางทีงานมันไม่ไม่เป็นได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยครับหรือต้องเร่งด้วยระยะเวลาหรือเร่งด้วยความกดดันรอบข้างอะไรมันมีบ้างไหมครับ
คือหนูหนูไม่ค่อยมีตรงนี้ค่ะเพราะ
อืม
เป็นคนค่อนข้างทำงานค่อนข้างเร็วแล้วถ้างานนี้ไม่ใช่หนูก็จะมีหวังในงานหน้าตลอดคือหนูไม่เคยชอบงานไหนเลยที่เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแล้วเราจะมีความหวังตลอดเวลาว่าอันหน้ามันต้องดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่ค่อยท้อค่ะมันอยากทำให้เพราะผลที่ทำอะมันเห็นเร็วค่ะแค่ สามสี่ วันก็เสร็จอีกชิ้นนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยมีตรงนี้มากค่ะ
อ๋อ ครับ คือเราก็ต้องพยายามทำให้มันผ่านพ้นไป
ใช่ใช่ค่ะก็คือเราเหมือนเอาใหม่เอาใหม่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานชิ้นใหม่ ครับก็จะเป็นคำตอบสำหรับเรื่องของการจัดการในเรื่องของ ความท้อแท้หรืออะไรคือให้ให้คิดว่าผ่านไปนะครับพอมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อยากเพิ่มตะกี้อีกนิดนึงอะค่ะอยากให้กำลังใจน้องๆเพราะว่า
ครับ เชิญครับเชิญครับ
<laughs> ตัวเองเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะเคยให้กำลังใจอิ่มมาเขาบอกว่าเออให้ทำอย่างต่อเนื่องทำไปเหอะอีกไม่เกินห้าปีอะเดี๋ยวมันจะเห็นผล แต่จริงๆตอนนั้นอาจารย์พูดคือใช้คำแบบค่อนข้างแบบ ที่มันกระตุ้นเรามากๆคือบอกว่าอีกไม่เกินห้าปีอะเชื่อไหมหนูจะต้องดัง
อืม
ซึ่งเราก็บอกว่าจากวันนั้นคือมันไม่มันไม่ได้มีผลงานอะไรที่ออกมาเป็น exhibition เลยแล้วทำไมอาจารย์ถึงแบบกล้าพูดคำนี้ออกมาคือจะบอกว่าเหมือนโอกาสของของคนทุกวันนี้มันมากกว่าคนสมัยก่อนนะคะ
ครับ
มันมันมี social network ซึ่งมันสามารถทำให้การเผยแพร่ผลงานเนี่ยเราทุกคนรับรู้ได้อะมันอยู่ในวงกว้างที่มันเร็วกว่า ที่เคยเป็นมาฉะนั้นแบบ ขอให้แค่เรายังยังทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่เนี่ย
อืม
สักวันหนึ่งมันจะต้องเห็นผล
ครับ
สำเร็จของงานนะคะ
ครับแล้วคุณอิ่มหทัยเองตอนนี้มีแผนจะแสดงงานแล้วทำงานศิลปะอะไรยังไงบ้างครับนอกจากเป็นอาจารย์
งาน เหรอคะงานที่จะ
มีโอกาสแสดงอะไรในในอนาคต
ค่ะ มีค่ะก็คือเป็นโปรเจกต์ใกล้ๆนี้เลยคือเปิดวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมอะค่ะที่อาเดลอะค่ะ อืมก็เดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับเพราะเป็นงานศิลปะที่สามารถจะบ่งบอกความเป็นตัวเองได้ได้ดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีของอื่นอาจจะมีก๊อปปี้มีลายเซ็นมีอะไรแต่นี่สามารถจะเช็คได้จาก ดี เอ็น เอ ของเส้นผมว่าเป็นงานของศิลปินท่านนี้จริงๆนะครับไม่ไม่สามารถมีใครเลียนแบบได้นะครับแล้วของคุณลำพูเองล่ะครับในอนาคตอันใกล้นี้จะมีงานแสดงหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะมีงานแสดงที่ฟุกุโอกะที่ญี่ปุ่นนะคะก็คือไปเวิร์กช็อปที่นู่นสามเดือนแล้วก็แสดงงานค่ะเดือนกันยาค่ะ
ครับ ก็ ถ้าทุกคนนะครับ ยังไงก็ติดตามงานของทั้งคุณลำพูและคุณอิ่มหทัยนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าถ้าไม่มีนะครับก็ก็โอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณอิ่มหทัยและคุณลำพูนะครับสองศิลปินที่มาอธิบาย ให้เราฟังมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆประสบการณ์ตลอดทั้งชีวิตการทำงานศิลปะตั้งแต่เริ่มเกิดจนถึงเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาของการทำ thesis หรือว่าศิลปนิพนธ์ก็เหมือนกับที่น้องๆนักศึกษาหลายคนจะต้องทำต่อไปนะครับแล้วก็จนมาถึงความสำเร็จในฐานะศิลปินที่มีอนาคตแล้วก็มีรูปแบบของงานที่ชัดเจนของตัวเองนะครับก็คงจะคลี่คลายและก็เติบโตมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับไงก็ตามก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ อิ่มหทัยกับคุณลำพูด้วยนะครับขอบคุณครับ